สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoodLand and House นะคะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับหมูนะคะ หมูจะพามาชมบ้านโครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นทำเลศักยภาพอยู่ใจกลางเมือง ชื่อโครงการ Golden Town 2 ลาดพร้าว-เกษตรนวมินทร์นะคะ โครงการ Golden Town 2 นี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ 42 แยก 27 นะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายเพราะว่าผ่านถนนหลักหลายสาย และก็ใกล้จุดทางขึ้นลงทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ก็จากโครงการเข้ามานะคะ ก็จะมีป้อมยามอำนวยความสะดวก รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยโดยใช้คีย์การ์ดเข้ามา มีกล้อง CCTV ถัดจากป้อมยามเข้ามาก็จะมีสวนสาธารณะนะคะ ขนาดกว้าง และก็ยังมีสนามเด็กเล่น พร้อมกับสระว่ายน้ำทางด้านหลัง แล้วก็ฟิตเนสค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านภายในนะคะว่าน่าอยู่แค่ไหนตามมาค่ะ ค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ 200/147 นะคะ อยู่ซอย 4 ค่ะ ก็เป็นทาวน์โฮมสูง 2 ชั้นนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็ 1 ห้องครัวค่ะ ก็จากประตูรั้วบ้านเป็นเหล็กนะคะเหล็กดัด แล้วก็โรงจอดรถเนี่ยสามารถจอดรถได้ 2 คันใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเจ้าของบ้านได้ต่อเติมโรงรถเอาไว้ก็คือหลังคาเมทัลชีทแล้วก็บุด้วยระแนงของไม้ฝาเชอร่านะคะ เพื่อลดความร้อนค่ะ ส่วนภายในตัวบ้านเราจะเห็นห้องโถงเข้ามาก็จะเห็นเลยว่าเป็นห้องโถงกว้างๆนะคะ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็มีหลังบ้านที่ต่อเติมขึ้นมานะคะ เพื่อทำเป็นห้องครัว ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ซักล้างส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนในพื้นที่ของครัวเนี่ยก็ built-in ตู้เก็บของเก็บจานพร้อมกับซิงค์ล้างจานไว้อย่างเรียบร้อยนะคะ พร้อมฮูดดูดควันด้วย ส่วนพื้นที่ในส่วนล้างซักล้างเนี่ยก็มีตู้ซักเสื้อผ้าแล้วก็มีถังสำรองน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ก็ภายในชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งสามารถทำตกแต่งดัดแปลงให้เป็นที่นอนของคุณพ่อคุณแม่หรือแขกที่มาพักอาศัยได้ หรือแม้กระทั่งจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็สามารถทำได้ค่ะ ก็คืออยู่ตรงตำแหน่งนี้ และเพื่อให้ห้องโปร่งโล่งสบายก็ติดกระจกเอาไว้ เพื่อสามารถรับแสงเข้ามาในห้องได้ค่ะ ในส่วนพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะคะ ส่วนชั้น 2 ทางเดินขึ้นเนี่ยก็จะมีเจาะบานกระจกไว้นะคะ เพื่อให้ส่องแสงส่องเข้ามาได้พื้นที่ชั้น 2 นะคะ ก็ประกอบไปด้วยห้องนอน 3 ห้องนะคะ ก็จะมีห้อง Master Bedroom 1 ห้อง ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีฐานกับตัวเตียง ขนาดไซส์ใหญ่ แล้วก็ยังภายในห้องยังมีตู้เสื้อผ้า built-in และก็ห้องน้ำภายในตัวห้อง ซึ่งห้องน้ำเนี้ยก็จัดมาครบนะคะ สุขภัณฑ์พร้อมด้วยตู้ shower room แยกพื้นที่เปียกแห้ง ในห้องก็ติดผ้าม่าน 2 ชั้นนะคะ เป็นผ้าม่านกรองแสงกับผ้าม่านบังตา พร้อมด้วยแอร์ติดให้อีก 1 เครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องถัดมาก็เป็นห้อง เล็กลงมาหน่อยนึงนะคะ ห้องนี้ก็ตกแต่งเรียบร้อย มีเตียงฟูกพร้อม 5 ฟุตนะคะ อันนี้ก็มีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยพร้อมกับแอร์ 1 เครื่อง แล้วก็มีผ้าม่าน ค่ะ ก็เป็นห้องที่นอนได้สบาย ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องเล็กหน่อยนะคะ เดิมเนี่ยก็คือ เขาอยู่กันแค่ 2 ห้อง ห้องนี้ก็เลยถูกดัดแปลงเป็นห้องรีดเสื้อผ้า ห้องเก็บเสื้อผ้า ค่ะ ซึ่งจริงๆมันคือห้องนอนแหละ ห้องนี้สามารถที่จะใส่เตียงลงไปขนาด3 ฟุตครึ่งได้สบายๆค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นมีบันไดขึ้นมาเป็นเหมือนกึ่งชั้นลอย อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่บริเวณส่วนของห้องพักนะคะ แล้วก็ในส่วนชั้น 2 ก็มีห้องน้ำแยกออกมาอีก 1 ห้องนะคะ ก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีโถสุขภัณฑ์ <coughs> และก็มี shower room ให้แยกพื้นที่เปียกแห้งค่ะ ค่ะ ก็สรุปว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว พร้อมที่จอดรถ 2 คัน ก็อยู่บนเนื้อที่ 21.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 130 ตารางเมตรนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจมองหาบ้านที่มีเนื้อที่กว้างๆ มีห้องนอนเยอะๆ เพื่อรองรับการใช้งานของสมาชิกในครอบครัว ขอแนะนำโครงการนี้แล้วก็บ้านหลังนี้เลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงด้วยค่ะ ราคาขายต่ำกว่าทุนนะคะ อยู่ที่ 3,550,000 บาทค่ะ สนใจทักเข้ามาหรือนัดหมายมาดูสถานที่จริงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0644161922 หรือ LINE แอด 0644161922 หรือตามแพลตฟอร์ม Facebook ช่อง GoodLand and House หรือช่อง YouTube Channel ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ